สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมหมัดเพชรยนต์ครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีผู้ติดตามผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับ ที่เมตตากดติดตามช่องหมัดรถสวยคัดเกรดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับฤกษ์งามยามดีนะครับ วันที่ 26 นะครับ มีนาคม 2565 นะครับ ก็ทำการส่งมอบนะครับ เจ้า Toyota Commuter นะครับ ปี 2016.17 คันนี้เป็น VIP เต็มระบบนะครับ เป็น VIP เต็มระบบนะครับคันนี้ส่งมอบให้กับครอบครัวป่าบุญเยี่ยม นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับนะครับ ขอให้ป่าบุญเยี่ยมเดินทางปลอดภัยนะครับ ใช้รถคันนี้อย่างมีความสุข นะครับ ตัวนี้เป็น VIP เต็มระบบเลยนะครับ ก็ขอให้ใช้รถคันนี้อย่างมีความสุขนะครับร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขนะครับ จากรถคันนี้นะครับ ผมหมัดเพชรยนต์และในนามของบริษัทเพชรยนต์นะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ ครอบครัวป่าบุญเยี่ยมนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ที่เมตตานะครับ นะครับ ออกรถกับผมหมัดเพชรยนต์นะครับ บอกเลยว่าได้รถสวยตรงปกไปใช้อย่างแน่นอนนะครับ Toyota Commuter ปี 2016.17 คันนี้เป็น VIP เต็มระบบ Air Microbus ทีวีกลางขนาด 24 นิ้วนะครับ เบาะ VIP ตัวใหญ่ๆ ทรงเบาะนวดนะครับ พื้นเพินนี่ปุนะครับ ปุใหม่หมดเลยทั้งคันนะครับ ในส่วนของหัวเก๋งนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมหมัดเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ